ชมหน้าสัตว์ทะเลลึกลับ จริงๆแล้วมันคือ สวัสดีค่ะ ก็เป็นข่าวครึกโครมอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ก็เป็นข่าวที่คนแบบแตกตื่นกันใน Twitter ซึ่งคลิปนี้เราจะมาเฉลยกันว่า ไอ้เจ้าโฉมหน้าสัตว์ทะเลลึกลับหน้าตาคล้ายกระปูที่กล่าวขานกันไปทั่ว Twitter จริงๆแล้วมันคืออะไร ใครจะไปรู้ว่าใต้ทะเลลึกนะคะ ก็จะมีสัตว์ที่แบบหน้าตาเหมือนกับ เฮ้ย อวัยวะเพศชายปะอืม ใช่ แต่พอพบเท่านั้นแหละ คนบนโลกออนไลน์ก็ต่างพากันตื่นเต้น แชร์ภาพสัตว์ชนิดนี้แล้วก็พูดถึงมันอย่างสนุกสนาน แต่รู้ไหมว่ามันคือตัวอะไร มาดูคำตอบกันดีกว่าค่ะ ความจริงแล้วเนี่ยสัตว์รูปคล้ายกระปูตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Peanut Worm หรือหนอนถั่ว เป็นสัตว์สายพันธุ์หนึ่งนะคะของเอ่อหนอนทะเล ที่ด้านชื่อก็ออกแบบสำเนียงเคียงๆกับ Penis ที่แปลว่าอวัยวะเพศชาย จนใครหลายคนสับสนว่า เฮ้ย หนอนกระปู ก็นั่นแหละ ก็ทั้งชื่อแล้วก็หน้าตาของมันเนี่ยก็แบบ เอ้ย มัน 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 มันใช่อ่ะ ก็สื่อให้คิดแบบนั้นจริงๆ สำหรับเจ้าหนอนถั่วรูปร่างประหลาดนี้นะคะ ค้นพบโดยนักวิจัยจากหน่วยงานทางวิทยาศาสตร์ในออสเตรเลีย ที่ได้เดินทำการสำรวจทะเลลึกนอกชายฝั่งออสเตรเลีย เป็นเวลาร่วมเดือน ซึ่งได้พบกับสัตว์หน้าตาแปลกประหลาดอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปลาไร้ใบหน้า ปลาฉลามคุกกี้คัตเตอร์ หมูทะเล หนอนผีเสื้อ โอ้ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว หนอนถั่วเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยตามทรายโคลนซอกหิน แล้วก็รอยแยกของปะการัง ในทะเลน้ำตื้นถึงน้ำลึก ลักษณะลำตัวเนี่ยก็กลมยาวไม่มีขาผิวไม่เรียบ ก็เป็นร่องสันทั่วตัวคล้ายกับเปลือกถั่วลิสง ปลายด้านหนึ่งจะยื่นหดได้คล้ายคอ มีกระจุกหนวดไว้คอยให้อาหาร แถมสายพันธุ์ของเจ้าหนอนถั่วเนี่ยนะคะ ก็มีมากมายถึง สามร้อยห้าสิบ ชนิดเลยทีเดียว แม้เจ้าหนอนถั่วจะเป็นสัตว์ที่ดูไม่น่าจะรับประทานได้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันกลับถูกนำมาประกอบเป็นอาหารเยลลี่หนอนทะเลในประเทศจีนแล้วก็ซุปอีกต่างหาก ซึ่งเป็นเมนูเรียกน้ำย่อยที่หาทานได้ยากมากของประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งคนที่ทานเข้าไปก็เชื่อว่าหนอนเหล่านี้ให้พลังงานโปรตีนแล้วก็ช่วยป้องกันหวัดได้ อืม ซึ่งหน้าตาของมันถ้าหั่นเป็นชิ้นๆก็คล้ายๆปลาหมึกอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร ว่าแต่มีใครเคยทานบ้างคะ?